สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็ พามาชมวิวนะคะ นี่ก็จะเป็นทะเลฟินแลนด์นะคะทุกคน
ทุกคนนี่นะคะ หนิงพามา มาเที่ยวทะเลนะคะ ทุกคนนี่จ้ะนี่ทุกคนขอบอกว่าหิมะนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เป็นแบบว่าอันนี้นะคะ ทุกคนนี่ คืออันนี้มากเลยนะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็อันนี้ของใครไม่รู้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะพา ลูดดูนะคะ ทุกคน นี่จ้ะเขาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ นี่จ้ะ นี่นะคะ ทุกคนสามีก็ พามาเล่นนะคะ ทุกคน ขับรถพามาเดินชมวิว ขับขับรถพามาถ่ายวิวเล่นนะคะ เพราะว่า มันมันหนาวนะคะ นี่จ้ะ ก็คือ เขาบอกว่า ช่วงนี้นะคะนี่จ้ะก็คือแปลกมากนะคะ ก็คือหิมะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบ เขาไม่ เขาไม่ได้ตกแล้วก็ติด ติด ติดในต้นไม้นะคะ คือเขาเป็นแบบแบบเป็นน้ำหนามนะคะ ทุกคน นี่จ้ะก็คือเป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ อาจจะเป็นเพราะมีลมมีอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะคือแปลกมากเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ นี่ นี่เป็นแบบนี้นะคะ นี่ข่าวยังออกเลยนะคะว่าเออ เป็นแบบนี้ก็คือแบบมันก็จะเป็นไม่บ่อยนะคะ ที่จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่า ทุกครั้งมันจะตกแล้วก็ ไอ้นี่นะคะ ดูจ้ะ เป็นแบบว่า เป็นเหมือนน้ำหนามนะคะ สวยงามมาก นี่จ้าอันนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ ทุกคน มาเที่ยวทะเลกันจ้า มีที่นั่งเล่นนะคะ นี่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ นี่จ้ะ ทะเลก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ มาว่ายน้ำทะเลกันจ้า นี่หิมะก็ตกนะคะตอนนี้ ว้าว beautiful นี่จ้ะ นี่นะคะ ทุกคนหนิงก็พามาเที่ยวทะเลนะคะโน่นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงโน้นจะเป็นเกาะนะคะ ก็ทะเลก็ จะเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ นี่จ้ะ สวยงามนะคะ นี่ บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ ก็เมืองหนิงก็จะเป็นเมืองทะเลนะคะ แล้วเมืองหนิงก็จะเป็นเมืองในเกาะนะคะ ก็จะมีเรือวิ่งผ่านนะคะ เรือเขาก็วิ่งได้ปกตินะคะ ก็จะเป็น ทะเลน้ำแข็ง ที่มีเรือวิ่งได้นะคะ นี่ สวยงาม สวยงามมากนะคะ ว้าว ตรงโน้นจะเป็นเกาะนะคะทุกคนโน้นเกาะมีร้านอาหารด้วยนะคะ จ้ะ โอ้สวย นี่จ้า อะไรมีโต๊ะให้นั่งเหรอ อ๋อเป็นที่เขาซักซักพรมนะคะ หน้าร้อนมาเขาก็จะมาซักพรมกันจ้ะหิมะตกนะคะทุกคน นี่จ้าสวยงามมากนะคะ บรรยากาศสวยงามมากจ้า มาจ้าทุกคนนี่หนิงพามาดูธรรมชาติรังสรรค์นะคะ นี่จ้าดูจ้า เป็นน้ำแข็งออกมาเหมือนเป็นหนามเลยนะคะนี่ กิ่งไม้ คือสวยอ่ะ สวยมากดูจ้า อือหือ เป็นแบบว่า กิ่งไม้ เป็นหนามเป็นหนามออกมานะคะทุกคนนี่นี่นี่ นี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะนี่จ้ะ โอ้ยนี่ดู ธรรมชาติรังสรรค์มากนะคะสวยไปอีกแบบนะคะ เนี่ย ดูจ้ะ โอ้โห จ้าทุกคน นี่จ้ะเดี๋ยวนิงนิงจะพยายามให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่ากิ่งไหนนี่จ้ะนี่จ้ะดูจ้ะแถวนี้นี่ เขาแบบว่า เป็นหนามเป็นหนามเลยนะคะนี่ สวยนะคะนี่ มหัศจรรย์ฟินแลนด์ ปกติต้นไม้นี่เขาเป็นกิ่งธรรมดานะคะนี่ มาจ้ะทุกคนนิงจะพาจับดูนะคะนี่จ้ะเขาจะเป็นกิ่งไม้ธรรมดานะคะนี่ นี่จ้ะก็คือ เวลาเขาแข็งเขาเป็นหนามเป็นหนามนะคะทุกคนแปลกมากนี่จ้ะ นี่ ก็จะเป็นน้ำแข็งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนิงพารูด โอ้ นี่นะคะทุกคนปกติกิ่งเขาไม่ได้เป็นแบบแบบหนามนะคะนี่จ้ะ แต่ว่าเขาเป็นน้ำแข็งนะคะนี่ นี่จ้ะ สวยสวยไปอีกแบบนะคะนี่มหัศจรรย์ไปอีกแบบนะคะ <laughs> นี่จ้ะ โอ้ยสวยมาก นี่นิงก็รูดเล่นหนาวนะคะนี่เย็นมือนะคะนี่ นี่จ้ะ โอ้โห นี่ก็เป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ เอ้ยสวยไปอีกแบบนะคะทุกคนนี่จะกลายเป็นแบบว่า เป็น เป็นต้นไม้ ไปเป็นแฉกเป็นแฉกไปอีกแบบนะคะนี่จ้ะ นี่ เอ้ยสวยอ่ะนี่จ้ะ กลายเป็นใบไปเลยนะคะเหมือนใบสนเนาะ นี่จ้ะเหมือนใบสนไปเลยนะคะนี่ สวยสวยมากสวยมหัศจรรย์มากจ้ะนี่ ว้าว
ไปกันจ้าทุกคนหนิงก็ จะพาขับรถเล่นนะคะขับรถชมเมืองนะคะก็คือจะไปเรื่อยๆนะคะ นี่จะคือพวกหนิงอยู่บ้านนะคะก็คือถ้ามีธรรมชาติสวยๆนะคะก็คือ เราจะออกไปขับรถชมวิวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แวะกินอาหารอะไรอย่างนี้นะคะหนิงก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ นี่จะเวลาขับรถนะคะก็คือสวยงามมากนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นถนน แถวบ้านหนิงเองนะคะนี่จ้ะ นี่เมืองหนิงก็จะเป็นเมืองเกาะนะคะบางทีก็จะมีลมลมพายุหิมะนะคะ ธรรมชาติก็อาจจะสวยงามแบบ แบบว่าแต่ละเมืองก็จะไม่เหมือนกันนะคะเวลาหิมะตกนะคะบาง บางเมืองก็อาจจะไม่ได้สวยแบบนี้บางเมืองก็ อาจจะสวยแต่แต่เวลาก็คือจะไม่พร้อมกันนะคะนี่จ้ะ เมืองหนิงก็ค่อนข้างที่จะลมแรงนะคะเขาเป็นเมืองทะเลเมืองเกาะนะคะ บางทีก็อาจจะมี ธรรมชาติแปลกๆอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ นี่จ้าก็ต้นไม้ก็จะเป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะนี่ นี่นะคะถ้าสามีหนิงอยู่บ้านนะคะแกจะชอบพาออกจากบ้านไปชม สถานที่ต่างๆนะคะ นี่จ้าก็คนที่นี่ก็ใช้ปกติชีวิตปกติธรรมดานะคะ ซึ่งบ้านหนิงก็จะสะดวกสบายมากเลยนะคะใกล้ ใกล้ทุกอย่างเลยนะคะ มีรถพะรถบัสผ่านหน้าบ้านนะคะสะดวกสบายนะคะ วันไหนขี้เกียจขับรถก็มารถบัสก็ได้นะคะ ในเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้าบรรยากาศสวยงามมากนะคะทุกคนนี่ นี่จ้า ก็คือหนิงก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะก็คือให้ภาพบรรยายนะคะว่า เป็นเมืองที่ สวยยังไงอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็คือหิมะที่ฟินแลนด์ก็จะตกยาวนานนะคะก็ จะตกได้ถึงเดือนเมษาพฤษภาเลยนะคะ บางปีนะคะ ก็คือบอกไม่ได้นะคะ บางปีก็คือ ก็คือหิมะ แบบว่าหิมะตกนานนะคะ บางปีเขาก็อาจจะตก ไม่นานนะคะ นี่จะเดือนมีนาเมษานี่ก็คือจะเป็นช่วง ที่หิมะเขายังตกปกตินะคะ ซึ่งหน้าร้อนเมืองไทยนะคะ ที่นี่ก็ ยังคงหนาวนะคะ นี่จะมีรถบัสหลายคันนะคะ ทุกคนนี่ไปกลับนะคะ ก็คือ ช่วงนี้นะคะ ถนนก็จะไม่เป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าเป็นช่วง ที่หิมะก็เริ่มที่จะละลายไปบ้างนะคะ แต่ก็ยังละลายไม่หมดนะคะ นี่จ้ะตรงนี้ก็จะเป็น รางรถไฟนะคะ ใกล้ๆใกล้ๆสถานีรถไฟนะคะ ก็จะมี สายระยงระยางนะคะ เพราะว่ารถไฟที่นี่ เขาจะเป็นรถไฟ รถไฟรางนะคะ เขาก็จะใช้ไฟฟ้านะคะ จ้ะ นี่นะคะก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในเกาะนะคะ บางทีก็จะเจอพายุหิมะนะคะ นี่ก็คือมีรถบัสวิ่งผ่านตลอดนะคะ ทุกคนก็ ก็ถ้าหนิงขี้เกียจขับรถเองนะคะ หนิงก็มารถบัสนะคะ ก็คือสะดวกสบายนะคะ นี่ ขอบอกว่าสวยมากนะคะ ก็คือ ฟินแลนด์ก็จะหนาวยาวนานนะคะ แปดเก้าเดือนเลยนะคะ หน้าหนาวฟินแลนด์นะคะ มีเวลาหน้าร้อนสามเดือนนะคะ แต่ว่าสามเดือนนี้ก็คือนับวันได้นะคะ ทุกคน ก็คือ ส่วนมากอากาศจะไม่ค่อยร้อนนะคะ นี่ อยู่กับความหนาวนะคะ นี่เขาบอกว่า สวยงามนะคะ หนิงหลงไหลธรรมชาติที่นี่เลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะ นี่ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราจะไม่ค่อยได้เจอแสงแดดนะคะ ทุกคน ก็คือส่วนมากฟินแลนด์ก็คือหน้าหนาวก็จะมีแต่เวลามืดนะคะ จะมีแต่เวลามืดแล้วเราก็จะไม่ค่อยเจอแสงแดดนะคะ ก็คือบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาที่สว่างนะคะ ก็คือจะประมาณนี้เลยนะคะ เราก็ จะไม่ค่อยเจอแสงแดดเลยนะคะ คือ คือจะไม่เหมือนประเทศ แบบว่ายุโรป ข้างล่างนะคะ ก็คือข้างล่างๆนะคะ เขาจะเจอแสงแดด เขาจะไม่หนาวขนาดนี้นะคะ แต่ว่าฟินแลนด์นี้จะไม่ค่อยได้เจอแสงแดดนะคะ แต่ว่าช่วง ช่วงซัมเมอร์หรือว่าช่วง หน้าร้อนนะคะ ก็จะมีแต่แสงแดดนะคะ ก็คือจะไม่มีกลางคืนนะคะ นี่จะมหัศจรรย์มากนะคะ ธรรมชาติที่นี่หน้าหนาวก็จะไม่มีแสงแดดนะคะ ส่วนหน้าร้อนก็จะไม่มีกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ นี่จ้า บรรยากาศที่นี่นะคะ นี่ พวกหนิงก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเราก็ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือขับรถชมในเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ ไปตามซอกตามซอยนะคะ นี่ ก็จะสวยงามนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศสวยงามขาวไปหมดเลยนะคะ นี่ ช่วงนี้ก็คือหิมะเขาจะขาวนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ขาว เขาจะมีช่วงที่หิมะตกหนักๆ แล้วทีนี้ก็หนิงเคยถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ก็คือ ก็คือหิมะเกาะตามต้นไม้คือเยอะกว่านี้นะคะ คือขาวมากกว่านี้ เยอะกว่านี้นะคะ มันก็จะเป็นช่วงๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่า เหมือนจะเข้าใกล้ๆฤดู ฤดูใกล้จะหน้าร้อนนะคะ แต่ว่าก็ ก็ยังคงไม่ร้อนนะคะ นี่ หิมะก็ยังคงตก แล้วก็ยังคงเป็นสีขาวนะคะ สวยงามนะคะ นี่ หนิงชอบนะคะ ชอบแบบว่า ชมวิว ชมอะไรอย่างนี้ หนิงชอบมากเลยนะคะ คือมันสวยงามนะคะ คนที่นี่เขาก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ ก็คือต่อให้จะมืด ต่อให้จะสว่างตลอดทั้งวันก็ทำงานปกตินะคะ ก็คือ ก็คือใช้เวลากับความมืด ก็คืออยู่กับความมืดนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ก็คือ นี่ก็จะเป็นทะเลนะคะ ทะเลตรงนี้ก็จะมีเรือวิ่งด้วยนะคะ ปีนี้หนิงไม่ได้พาไปนั่งเรือทะเลสาบน้ำแข็งเลยนะคะ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ ทะเลเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ ทุกคน นี่ นี่จ้ะ ธรรมชาติฟินแลนด์ก็จะทะเลเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่หนิงพามาชมนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นตรงน้ำไหลนะคะ ทุกคน เขาก็จะแบบว่าทะเลไม่แข็งหมดนะคะ ซึ่งจะมีเป็ดน้ำนะคะ นี่เป็ดน้ำเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ คือหน้าหนาวมาก็คือเป็ดเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็ยัง สามารถมีน้ำนะคะว่ายน้ำได้นะคะแล้วที่สำคัญ หน้าหนาวมาเขาเขาก็เอาอาหารมาให้น้องเป็ดนะคะ เพราะว่าน้องเป็ดเขาหากินเองไม่ได้นะคะช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าร้อนนี่ก็คือจะไม่เห็นน้องแล้วนะคะน้องก็ ออกไปตามทะเลต่างๆนะคะ แต่ว่าหน้าหนาวทุกปีเขาก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะคะ น้องเป็ดเพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นน้ำไหลนะคะแล้วเขาก็จะไม่เป็นน้ำแข็งหมดนะคะตรงโน้นก็จะเป็นเกาะนะคะทุกคนตรงโน้นเกาะก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ นี่จ้าพวกนี้ก็ ขับรถออกมาแล้วนะคะชมน้องเป็ดนะคะ ดูจากถนนตรงนี้ก็จะสวยนะคะเขาก็จะทำไฟได้สวยนะคะ นี่ก็คือ บรรยากาศนะคะ นี่เขาก็เดินออกกำลังกายนะคะหนิงถ้าถ้าหนิงไม่ขับรถชมวิวพวกหนิงก็ไปเดินออกกำลังกายนะคะ คือเราต้องออกจากบ้านทุกวันนะคะคือ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะวันละ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็ยังดีนะคะ นี่จ้ะก็คือเหมือนกับว่าหน้าหนาวมาเราอยู่แต่ในบ้านนะคะทุกคนเราก็ต้องออกออกไปออกกำลังกายบ้างนะคะ วันละ สิบถึงยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีนะคะคือไปเดิน ออกกำลังกายไปสูด อากาศที่มันสดชื่นนะคะข้างนอกนะคะ นี่จ้ะอันนี้มันก็จะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ ถ้าใครไม่ชอบความหนาวไม่ชอบอะไรก็อยู่ในบ้านได้นะคะสบายๆนะคะ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะก็คือหน้าหนาวมาเขาก็จะเอาเรือขึ้นไปเก็บหมดเลยนะคะ หน้าร้อนมาก็ จะเอาเรือมาลงเต็มเลยนะคะตรงนี้ท่าเรือตรงนี้นะคะ เหมือนบ้านหนิงนะคะหนิงก็เอาเรือมาไว้บ้านนะคะ หน้าร้อนค่อยเอาไปเก็บไว้ท่าเรือนะคะ ส่วนหน้าหนาวนี้ต้องเอาขึ้นนะคะคนที่มีเรือเขาจะดูแลเรือนะคะเขาก็จะเอาขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เอาขึ้นนี่คือเรือเราก็จะพังนะคะทุกคน นี่จ้ะ บรรยากาศหน้าหนาวชิลๆเลยนะคะ นี่ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติรังสรรค์นะคะ นี่จ้าทุกคน พวกนี้ก็ มาเรื่อยๆนะคะ ชมวิวมาเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ บรรยากาศก็คือสวยงามนะคะ ขับรถเล่นรอบเมือง <laughs> ขับไปเรื่อยๆนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ เป็นวิวที่ สวยงามไปอีกแบบนะคะ ก็คือวิวที่เราขับรถ ถ่ายก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ วิวที่เราไปเดินดูใกล้ๆก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ ซึ่งหนิงก็ชอบชอบทุกแบบเลยนะคะ ขอให้ได้ ขอให้ได้ออกไป เปิดหูเปิดตานะคะ นี่จ้ะ สวยงามนะคะ นี่ต้นไม้แถบนี้นะคะ ถ้าหิมะตกเยอะๆก็คือสวยงามมากเลยนะคะ ก็คือหิมะก็จะ จะปกคลุมไปหมดเลยนะคะ แต่ช่วงนี้หิมะปกคลุมน้อยนะคะ หิมะปกคลุมในต้นไม้น้อยนะคะ นี่ต้นไม้แถบนี้เขาจะสวยอยู่แล้วนะคะ คือธรรมชาติที่นี่นะคะ เขาก็จะสวยไปคนละแบบนะคะ คือหน้าหนาวมาก็จะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนหน้าร้อนมาช่วงใบ ใบไม้กำลังผลินะคะ เขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆสวยมากนะคะ แล้วก็ช่วงใบไม้ร่วงนะคะ ต้นไม้ใบไม้ก็จะเป็นสีเหลืองไปหมดเลยนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมาก ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงให้เราได้เห็นความสวยงามตลอดเวลาเลยนะคะ ที่นี่ ธรรมชาติที่นี่ก็คือไม่น่าเบื่อนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนแปลงให้เราดูความงาม ตลอดเวลาเลยนะคะ นี่จ้ะแถบนี้ก็ จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ นี่ นี่นะคะเราก็ เดินทาง ไปเรื่อยๆนะคะ อากาศหนาวเราก็นั่งรถนะคะ นั่งรถชมวิวนะคะ นี่จ้า ซึ่งที่นี่นะคะ ถนนที่นี่นะคะ ก็คือ ถ้าไม่ใช่ไฟแดงนะคะ ที่ที่มีรูปให้เราเดินนะคะ ก็คือสามารถข้ามถนนได้เลยนะคะ คนเดินถนนนะคะ ก็คือรถต้องจอด ถ้าเป็นทางม้าลายนะคะ คือรถต้องจอดให้ข้ามนะคะ ก็คือข้ามถนนได้แบบสบายใจนะคะ คนขับรถก็ต้องระวังคนเดินนะคะ แต่ถ้าเป็นไฟแดงที่ ที่มี มีรูปให้เราเดินให้เราหยุด เราต้องหยุดนะคะ เราต้องหยุดตามไฟแดงเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เพราะว่าตามไฟแดงนะก็คือเราก็ต้องทำตามกฎนะคะ แต่ถ้าเป็นที่อื่นๆ คือรถเขาจอดให้เราเองนะคะ ที่ไม่ใช่ไฟแดงนะคะ นี่จ้าก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะทุกคน ขับรถมาเรื่อยๆ ก็จะมี ถนนใหญ่ถนนเล็กตามสภาพนะคะทุกคน นี่ นี่จ้าก็คือรถเกรดหิมะนะคะ ก็วุ่นวายนะคะ เพราะว่ารถเกรดหิมะที่นี่ เขาจะขนหิมะไปทิ้งด้วยนะคะ นี่จ้าคือช่วงที่หิมะเยอะๆนะคะ เขาก็จะขนหิมะในเมืองออกไปทิ้งด้วยนะคะ ทุกคนนี้ บรรยากาศธรรมชาติคือสวยงามจริงๆนะคะ นี่จ้าสวยงามมากก็บอกหนิงชอบมากเลยนะคะ บรรยากาศที่นี่ นี่นะคะทุกคน เราก็เดินทางกลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนแถวบ้านหนิงเองนะคะ นี่เขาบอกว่าสวยมากนะคะ คลิปนี้หนิงก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามมารับชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า Thank you for watching. See you next video. นี่จ้า เข้าบ้านก่อนนะจ้า ทางเข้าบ้านหนิงเองจ้า นี่ สวยงามนะคะ